นี่คือร้านก๋วยจั๊บที่เป็นตำนานของเมืองโคราช ร้านนี้เป็นอย่างที่รู้กันดีว่าขายได้อย่างราคาถูกให้เยอะและอิ่มจุกๆเลยและพวกเธอ และในร้านยังมีเมนูอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงสุดอร่อย ข้าวแกงแบบนี้ก็มี ของดีอีกอย่างคือข้าวขาหมูเมนูนี้คือดีต้องสั่ง รวมถึงหมูสะเต๊ะด้วย กับร้านมะลิวัลย์ก๋วยจั๊บหน้าค่าย เป็นร้านอาหารธงฟ้าหนึ่งในโครงการของกรมการค้าภายใน ซึ่งต้องบอกเลยนะพวกเธอ เพราะร้านอาหารธงฟ้าอร่อยคุณภาพดีสะอาดและประหยัดที่สำคัญเรื่องคุณภาพนะ คุ้มค่าเกินราคามากรสชาติก็อร่อยมากจริง
มาก
โดยเฉพาะหมูกรอบร้านเนี้ยใครๆก็ต้องติดใจข้าวก็มี1อย่างแค่
กับ
30 บาทเอง 2 อย่าง 40 บาท อิ่มอย่างจุกๆเลยที่
เต็ม
3 อย่างก็เพียง 50 บาทเท่านั้นดาข้าวหมูแดงนะเขาให้หมูแดงแบบจุกๆอย่างนี้เลยอะเรียกได้ว่าไม่มีห่วงของหรือจะเป็นข้าวหมูกรอบแบบนี้นะจับผสมกันได้อีกทั้ง2เมนูระหว่างหมูแดงกับหมูกรอบและน้ำราดเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบเลยว่าติดใจมากๆหมูสะเต๊ะถือว่าหาราคานี้ได้ยากเลยนะ
บัน เรียก ระ บอก มาก
ชุดเล็กแค่ 50 บาท ชุดใหญ่ก็แค่เพียง 100 บาทเท่านั้น
ถูก
อร่อย วันนี้มาคุยกับคุณย่าเจ้าของร้านกัน
ร้านก๋วยจั๊บมะลิวัลย์หน้าค่ายขายมา ประมาณ 40 ปีค่ะ
แต่ก่อนขายที่ไหนคะคุณย่า
ก็ขายอยู่หน้าค่ายเลยค่ะ แต่ก่อนขายเป็นรถเข็นที่นี่หลักๆก็คือก๋วยจั๊บแล้วก็มีเกาเหลาข้าวเปล่ามีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวหมูอบข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ข้าวแกงหลายอย่างลูกจุดเด่นของร้านคือราคาขายถูกเริ่มต้นข้าวแกง30 บาทค่ะก๋วยจั๊บนี่ ธรรมดา40ถ้าพิเศษ50คุณย่าทำเองทุกอย่างเลยค่ะพิเศษคือเราทำหัวเชื้อเอง เราปรุงด้วยสมุนไพรเองทุกอย่างทุกคน <laughs> ขาประจำยังตามมาเหมือนเดิมลูกคนยังเยอะเหมือนเดิมอยู่ข้างบุ่งตะหลัวติดกับอเมซอนเลยลูก
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมกันได้นะจ๊ะ ร้านอาหารธงฟ้าร้านของคนฉลาดเลือก สามารถจอดรถได้ทั้งข้างหน้าร้านและหลังร้านจอดได้สะดวกสบายนะจ๊ะ